ไปกันอีกเรื่องราวค่ะ คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าสาวท่านหนึ่งค่ะเขาสั่งเบียร์มาในร้านอาหารกลางห้างดังแห่งหนึ่งในพัทยา ปรากฏว่ามีแมลงสาบปีเตอร์น้อยลอยอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยเรียกพนักงานมาบอกว่าในแก้วนั้นมีแมลงสาบอยู่ พนักงานก็เปลี่ยนแก้วให้แต่ว่าคิดเงินนะคะ โดยบอกว่านี่ไม่ใช่แมลงสาบของร้านก็เลยจะไม่รับผิดชอบค่ะลอยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะโอ้ย
เล็กๆเป็นจุดอยู่นั้นนั่นคือแมลงสาบนะคะ ซึ่งผู้โพสต์ก็คือเจ้าหญิงในนิยายค่ะ โพสต์ลงใน Facebook โดยมีข้อความระบุดังนี้นะคะว่าณร้านอาหารแห่งหนึ่งในห้างดังเมืองพัทยา สั่งเบียร์สดมาดื่มปรากฏว่ามีแมลงลักษณะคล้ายแมลงสาบตัวเล็กอยู่ในแก้ว จึงแจ้งพนักงานว่าขอโทษนะคะ ในแก้วมีแมลงค่ะ แล้วทางพนักงานก็ไปเอาเบียร์แก้วใหม่มาให้ พร้อมกับพูดว่าแก้วที่มีแมลงลูกค้าจะจ่ายหรือให้พนักงานจ่ายคะ เพราะแมลงเป็นแมลงของห้าง ไม่ใช่แมลงของทางร้าน ผู้โพสต์บอกแบบนี้นะคะ เธอบอกด้วยว่าเธออึ้งไปแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็สวนไปว่าคุณทำงานบริการคุณพูดกับลูกค้าแบบนี้เหรอ นอกจากจะไม่มีคำขอโทษยังพูดแต่เรื่องเงินอีก แล้วเรื่องแมลงมาจากที่ไหนก็ไม่ใช่ธุระของลูกค้าที่จำเป็นต้องรู้ ซึ่งผู้โพสต์ก็จ่ายตังค์นะตอนนั้นเลยนะ
ค่ะอืม
ยอมจ่ายเหมือนกัน แต่ก็ล่ำลามาด้วยเสียงด่าดังลั่นห้างแหละค่ะ เพราะว่าเธอไม่พอใจ
อืม โอ้ย แบบนี้ก็เอาจริงๆไม่ไหวนะคะ สำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆ ถ้าเกิดว่าไปเจอร้านอาหารที่มีแมลงสาบแบบนี้
อืม
ก็ต้องมีวิธีในการจัดการล่ะค่ะ เรียกว่าไม่กลับไปแน่นอนร้านแบบนี้
ไม่ไปแล้วมาบอกว่าไม่ใช่แมลงสาบของทางร้านเป็นของทางห้าง แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ของร้านคุณเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณต้องทำร้านให้สะอาดต้องตรวจสอบภายในร้านไม่ให้มีแมลงสาบของห้างเข้าไปนะคะอืม
ใช่ อืมผู้บริโภคยุคนี้สำคัญด้วยนะคะ ผู้ที่ประกอบการก็ต้องมีวิธีในการจัดการล่ะค่ะไม่ใช่ทำแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นลูกค้าหายเป็นแถบๆเลยนะคะ
หายแน่นอนเลยค่ะ
เออฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม
ไปรับประทานอาหารก็ต้องสังเกตดีๆแล้วล่ะหลังจากนี้
ใช่หรือไม่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม สอง ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ